ล่าสุดคนเห็นน้ำตาบอ
อืม
เป็นไงบ้างเพราะเราทำงานกับบอสมาหลายปีเราเห็นแต่ความแข็งแกร่งของบอสแต่วันนั้นก็คือแบบ
เขาในมุมนี้ออกมา
โชว์มุม
ปกติก็คือจะเห็นเวลาถ้าเขามีน้ำตาก็จะเป็นน้ำตาแห่งความสุขมากกว่า หรือว่าซึ้งใจอะไรเงี้ย แต่พอตอนที่ได้เห็น ในไลฟ์ก็แอบตกใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้มีการวิดีโอคอลไปหรือว่าโทรไปอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็ต้อง ใช้ระยะเวลาในการฮีลใจตัวเองนิดนึงใช่ค่ะ ซึ่งก็คิดว่ามันน่าจะ หนักสำหรับเขา เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นความฝันของเขาตั้งแต่เด็กด้วยอะไรเงี้ย เพราะถ้าเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรแบบนี้ก็น่าจะทำให้ส่งผลกระทบต่อจิตใจค่อนข้างมากเหมือนกัน ก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยากันไปอะไรเงี้ยค่ะ
เราเคยเห็นมุมนี้ของ
ไม่เคยไม่เคยเห็นแต่เขาร้องไห้เวลาเขาซึ้ง เวลาเขาดีใจ เวลาเขามีความสุขอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เคยไม่เคยเห็น มุมนี้เลยเหมือนกันแอบตกใจเหมือนกันค่ะ
ในมุมนี้เขาได้แชร์อะไรกับเราไหมคะพี่ฟ้า
คือเขาก็หนูก็ได้แต่บอกว่า take care นะคะ ก็ขอให้กลับมาแข็งแรงกลับมาสดใสไวๆอะไรเงี้ยเขาก็ได้ขอบคุณมากครับ ก็ก็แย่อยู่เหมือนกัน ก็ก็ก็ไม่ได้พิมพ์อะไรมาเยอะเนี่ยคือเรารู้แล้วว่า คงจะหนักเอาเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้เขายังดูเครียดอยู่ไหม
หนูว่าก็ก็คงยังมีอยู่ แต่คงดีขึ้นกว่าณตอนนั้น ตอนที่ตอนที่สัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลักๆจะไปห่วงเขาเรื่องเรื่องสุขภาพมากกว่า เพราะว่าเวลาเขาเครียดแล้วจะจะปวดเท้ากับอะไรเงี้ย เราก็เลยจะไปห่วงเขาตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย
เขาได้สูญเสียตัวตน หรือว่าสูญเสียกำลังใจความมั่นใจอะไรอย่างนี้ไปไหมคะพี่ฟ้า
เฮ้ยแต่หนูเห็นเขาในมุมที่แบบ เขาพอตั้งแต่เกิดดราม่าเนาะเราก็พอได้มีติดตามบ้างอะไรเงี้ยว่าโอเค ข้อปฏิบัติในการปฏิบัติของเขากับกับ กับทางกองเป็นยังไงมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เห็นว่าเขาดูจริง ๆ ดูจอยขึ้นดูน่ารักขึ้นในตอนนี้มีไปช่วยเสิร์ฟมีไปช่วยอะไรที่
เขาดูเบาลงไหมฟ้า
คิดว่าพอคนเราได้รับโอกาสอะน่าจะดีขึ้น
หลายคนค่อนข้างตกใจกับคำว่าเหมือนพี่วัดพูดว่าโดนแพ้ข้างหลังโดนแบบว่าโดนหักหลังอะไรเงี้ย อิงฟ้า
ได้ได้เห็น
ได้เห็น
ไม่ได้เห็นทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่พอเดาได้ว่าว่าเขาก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ ตั้งใจทุ่มเททำอะไรสักอย่างหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ที่ตกลงหรือว่าเราถือหรือหรือหรือที่เขาคาดหวังเอาไว้อะมันก็คงจะเจ็บ feel นั้นนะคะ
ในส่วนตัวเรารู้ ว่า
อะไรมากน้อยแค่ไหน
เออเบื้องหลังว่ามันเกิด สิ่งที่เขาเจอ
จริง ๆ ก็พอทราบบ้าง แต่ว่าก็พูดไม่ได้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอรู้ว่าจริง ๆ แล้วโอเค ปัญหามันเริ่มจากหนึ่งสองสามสี่เอาจริงๆทั้งหมดทั้งมวลหนูว่ามันเริ่มจากการสื่อสารและการพูดคุยที่เข้าใจผิดกันมากกว่า แล้วพอมันไม่ได้คุยกันตรงๆ หรือว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันต่อหน้าอะไรเงี้ย บางทีการพิมพ์ความหมายก็เปลี่ยน ถ้ามันไม่ได้มีแบบ น้ำเสียงที่พูดคุยอ่ะมันการพิมพ์มันค่อนข้างที่จะและยิ่งเป็นภาษาอังกฤษนะหนูว่าบางทีมันจะมีความไอ้นี่อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ตามนั้นเลยอ่ะ
อืมเรารู้สึกไงบางคนบอกว่าทำแกรนก็ดีอยู่แล้วนะไม่น่าซื้อ Universe มาให้ปวดหัวเลยพี่ฟ้ามองยังไง
ก็ก็ก็มองได้ไม่ผิด เพราะว่าจริง ๆ แล้วโลโก้ความเป็น เอ็ม จี ไอ หรือความเป็นแกนมันชัดมาก แล้วมันมีความต่างกันมาก ๆ ตามบริบทอะไรเงี้ยค่ะ พอเป็นเจ้าของเอ่อไทยแลนด์เดียวกัน มันก็ไม่ผิดที่คนจะมองว่าแบบสุดท้ายคือทำอย่างใดอย่างหนึ่งดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนตัวหนูหนูก็ยังรู้สึกว่าเออ เอ๊ะหรือว่าอยากให้บอสแบบทำอย่างใดอย่างหนึ่งไหมกลัวเขาเหนื่อยกว่าเดิม กลัวเขาเครียดกว่าเดิม แล้วก็ทุกอย่างมันจะพอสุขภาพแย่มันก็จะแย่ตามมาอะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกคือความฝันของคนเรามัน เมื่อเขามีโอกาสที่เขาจะทำตามความฝันของเขาอ่ะก็เราก็ต้องสนับสนุนเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม
ฟ้าเป็นกองหนึ่งปีสองพันยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งปีเดียวกับเอ็ม
อืม
ที่เขาประกวด เอ็ม ยู ในกองนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงบ้างจากที่เราสัมผัสมา
จริงๆ ไม่ค่อยที่จะได้อยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ อาจจะด้วยตัวอักษรที่แบบเขาอยู่ต้นแล้วเราอยู่ท้ายอะไรเงี้ยการการเวลาเราซ้อมอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะแล้วก็ด้วยกิจวัตรประจำวัน แล้วก็จริงๆ หนูก็มองว่าเขาก็น่ารักดีไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็น่ารักดีไม่มีอะไร แต่ว่าอยู่ที่การสื่อสารด้วยเวลาบางทีคุยกันหรือว่าบางทีแบบ เออก็ก็ก็ไม่มีอะไรนะ มันพูดยากอะเออมันไม่ก็ไม่ได้มีอะไร ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองก็เห็นเขาก็มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นกับเหมือนนางงามคนอื่นทั่วไปค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการแบบไม่ให้ความร่วมมืออย่างอย่างปีนี้ที่เขาโดนกับ
อันนี้หนูไม่รู้เลยอะว่าว่าเรื่องการส่งการบ้านหรือว่าการส่งงานของเขามีปัญหาไหม เพราะว่าปีหนูก็ช่วยเหลือกันทุกคนเต็มที่อะเออช่วยกันเต็มที่
อืม
ปีหนูนี่ถือว่าเป็นปีที่แบบมิตรภาพดีมาก น่ารักมากอะไรเงี้ยก็แทบจะไม่เห็นปัญหาอะไรเลย
อืม อย่างปีนี้การแข่งขันมันก็มีอะไรให้ลุ้นทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือว่าสถานการณ์เอง
อืม
อยากให้กำลังใจยังไงบ้างให้มันจัดให้มันไปอย่างราบรื่นพี่ฟ้า
หนูก็ลุ้นทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากเห็นแบบดราม่าอะไรไปมากกว่านี้แล้วกลัวคนเชียร์นางงามจะไม่สนุกแล้วแบบหมด passion กันไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็สุดท้ายแล้วมันก็ใกล้แล้วแหละ สุดท้ายมันก็กัดจัดที่บ้านเราประเทศเราอยากให้ทุกคนสนับสนุน แล้วก็รอติดตามชมว่าใครจะได้เป็น Miss Universe ในปีนี้นะคะ ส่วนฟ้าเองก็เป็นกำลังใจให้วีนาด้วยละกันสำหรับตัวแทนประเทศไทยเรา อยากให้คนไทยหันมาเชียร์กันเยอะๆ สุดท้ายเขาคือตัวแทนบ้านเราอ่ะ อืม
มีอะไรอยากแนะนำวีนาตัวแทนบ้านเราไหมคะ
อย่ากดดันต้องปล่อยจอย
อืม
แต่เหมือนเขากลับมาแล้วเนาะหลังจากที่ภูเก็ตมา
เหมือนเหมือน ใช่ ก็รู้เลยคนเราเวลากดดันสายตามันออกทันทีว่ามันมีความเครียดมันมีความกังวลอะไรเงี้ย เมื่อไหร่คนที่ทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่าฉันเต็มที่ของฉันแล้วเป็นตัวเองหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะทำออกมาได้ดี
อืม
ใช่ ซึ่งทริคนี้เราก็บอกกับกชเบลเช่นเดียวกันบอกกับน้องอุ้มน้องหลินอะไรเงี้ยว่า ใช่ ก็ไม่ต้องกดดันค่ะ กดดันได้แต่ว่าเอาความกดดันนั้นนะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราสู้ดีกว่า อืม
อ่ะพี่ฟ้าอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วอีกเรื่อง
ก่อนหน้านี้ที่พี่ ฝ้ายแถลงข่าวไปพี่ฟ้าก็เข้าไปให้กำลังใจด้วย
อืม อ๋อใช่ ก็มีโอกาสได้เจอพี่ฝ้าย หลังๆมามีโอกาสได้เจอกันกันกันบ่อยอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้เขาเพราะเขาเป็นคนเขาเป็นคนอ่อนไหวอ่ะ แล้วก็รู้ว่าเป็นคนรู้สึกกับใครแล้วก็รู้สึกมาก อาจจะด้วยตัวเขาอ่ะเขาเขารู้สึก มากด้วย พอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่บางทีตัวเขาเองอาจจะไม่ได้รับคำตอบหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มาถามหนูว่าเอ้ยฟ้ามันเป็นแบบนี้ฟ้าว่ายังไงฟ้าคิดว่ายังไงหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็ให้คำตอบไม่ได้อะได้แต่ให้กำลังใจจริงๆว่าแบบ แต่เขาเก่งอยู่แล้วอะเก่งด้วยแล้วก็ ความความความน่ารักของเขาเนี่ยแหละที่จะทำให้เขาแบบอยู่ตรงนี้ได้นาน
บางข่าวก็ออกมาว่าการที่เขาออกมาแถลงครั้งเนี้ยเพราะว่าการที่เขาถูกกลั่นแกล้งแบบว่าถูกยกเลิกงาน
อืมก็พอได้ทราบมาบ้างอะไรเงี้ยว่า เหมือนพอเราอยู่ตรงนี้มันแคบอะเนาะเราก็จะได้ยินมาว่าเอ้ยมีคน บอกประมาณนี้นะซึ่งเราก็จะรู้ความจริงอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ใช่ เขาไม่เขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วอะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วแล้วก็ตัวพี่ฝ้ายเองเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากถ้าได้รู้จักเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็มองว่าบางทีมันก็อาจจะถึงเวลาของเขาแล้วที่เขาออกมาพูดความจริงบ้างไม่งั้นไม่งั้นบางที ภาพลักษณ์ ในวงการเนาะมัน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 เสียหายได้อะไรเงี้ย
จากที่เราได้คุยเขาเครียดขนาดไหน
อืม ก็รู้ว่านอยอ่ะนอย เจอที่เจอล่าสุดอะไรเงี้ยก็ ก็รู้ว่าเขานอยนอยเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าแบบ สู้พี่ไว้แบบ มีเวลาเราก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างกันทั้งคู่ สู้พี่ไว้นัดกินข้าวกันไว้ไปเที่ยวกันบางทีก็อยากจะนัดให้แกได้แบบ ออกไป ใช้ชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็คงเหงาอยู่พอสมควรแหละณตอนนี้อะไรเงี้ย